ไม่หมดไม่หมดไม่หมด เออได้อยู่ เออพอดีเลยปรุงได้ อะไรได้มาก ตอนนี้อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดวัดสังกระจายนะคะ นี่ อร่อยมากร้านนี้
ดูเขาก่อนดิว่าเขาไปเปล่าเขาไปเดี๋ยวขับไป
อันนี้คือเขาเรียกเกาเหลาเลือดใช่ไหม
รถไฟแล้ว
นี่นะคะ
ไปไงก็ยังไม่รู้เลย
ตอนนี้ก้อนไม่ไหว แล้วพี่ถ้วยนี่ของใครวะ
นะมันตั้งยังไงวะ อย่างนี้
มึงเอาปะเนี่ย
กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้ จะชอบกินเปรี้ยวๆเค็มๆ ไม่ต้องตกใจนะน้ำส้มอีเขาไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้น
มีนะมีรถไปไหนก็ได้
แล้วก็ทีเด็ดร้านนี้นะคะ ต้องใส่ถั่วเยอะๆ
คือมันจะซึมอ่ะ
ถั่วเยอะๆนะคะ
มีรถดีว่ะนี่ยังบอกให้เมียแม่ง
ถั่วเยอะๆพริกเยอะๆ
หารถสักคัน เราเหนื่อยเราไม่ไหวแล้วแม่งเราคนเดียวเลยแม่ง เฮียต้องโอ้โหค่าใช้จ่ายในบ้าน ก็ขายของในเน็ต
<laughs>
เพิ่งจะมาเริ่ม
เหมือนคนเขารู้ทันหนูเขาบอกว่าปรุงเบาๆนะพี่จ๋า แม่ต้อยเป็นยังไงบ้างอะคะตอนนี้รอผลตรวจเลือดค่ะ พามาตรวจทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่านางเป็นลม แล้วก็มือเท้าบวมคาดว่าเบาหวานจะขึ้น ก็เลยรีบพามาตรวจก่อน แม่มาด้วยค่ะ ตรวจเลือดเขาต้องอดข้าวอดน้ำไงนี่ก็เลยมากินข้าวกันก่อน
ได้ครีมเหมือนได้นั่น ไม่มี
โคตรน่าตีอะโมโหใช่ไหม
แต่มันไปหามีไปตอนมันไปอีกคือตอนเช้ามืด
ไม่ยอมบอกว่าป่วย
ไปเจอตลาดเช้า
เยี่ยม
ตามเวลา มีเฉพาะบางร้าน
ไม่มี
ไม่น่าใส่น้ำตาลเยอะเลยเมื่อกี้
ผมก็เสร็จแล้ว
ต้องขายที่สองอะ
ก็ ผมไปตอนเช้ามืดแต่ตอนกลางวันนี่คนละเรื่อง
คนละตลาด
เนี่ยเช้ามืดแม่งขายเต็มเลยพอ ตอนกลางวัน
ป้ายเป็นหนึ่ง
เนี่ยแม่งไม่มีเลยพี่แล้วเราเดินทำไมจะงงเลยคนเนี้ย
เห็นใช่ไหมคะ
แต่ตอนกลางวันผมเดินไปนะแม่งโล่งนะมันขายอยู่ในร้านอ่ะ ไม่อะ ในซอย ในร้านไม่มี เพราะตอนวันมันขายในร้าน
พี่เข้าใจปะกาตีสอง พี่เข้าใจปะว่าที่นี่ เมืองไทย จะบ่ายโมง ตลกว่ะพี่เข้าใจปะนาฬิกาตีสอง เป็นไง แล้วเลือดก็จะเป็นร้านนี้เท่าไหร่อ่ะ อืม
เออแต่ยังไง
เยี่ยม
เออ
อืม ได้อีกพริกได้อีก
แต่พริกมันเผ็ดจริงนะเนี่ย
แม่กินเผ็ดมากสำลักทีโอวะ ตอนนี้ไม่ห่วงอะไรเลยห่วงแม่นี่แหละ สีใด
ก็ไปตามกาลเวลา
โอ้ ไม่การแม่ต้องยาวนานกว่าคนอื่นทั่วไป เข้าใจไหม การเวลาแม่ต้องนานกว่าจ๋าด้วย
มีหลานเร็วๆเหอะ
อืม
จะไม่ได้เลี้ยงหลานซะก่อน
แม่อยู่อีก5 ปีเราจ๋าจะได้มีหลานให้แม่แล้วก็ให้แม่อุ้มอีก5 ปี แล้วต่อไปลูกก็จะกลายหลานจ๋าก็จะเลี้ยงแม่ ลูกจ๋าก็จะเลี้ยงแม่ อืม อร่อยจริงๆอ่ะ
ว่าแต่อีแซมจะมีน้ำยาเปล่าเขาไม่มี
ดูถูก
ฮะ
ดูถูกอ่ะ
ดูแย่
มันมี อย่างเดิมเนี่ย
อืม
ครับสีขาว
เลือด อืม อืม แม่กินน้ำเลย แม่เอาทิชชู่ให้แม่หน่อยดิ
เอาแล้วไม่หมดอ่ะมันหมด
อืม อยากกินใช่ไหม
เสร็จแล้วนี่มา เดี๋ยวไปบางพลัดจะไป
พูดเบาๆเดี๋ยวกระเด็นให้
มาน้ำ สามใบ เอาตัวอย่างไปเอาตัวอย่างไป
อืม อืม
สามใบเนี่ยก็คือ35
กดสติกเกอร์ตัวนี้ให้ดูหน่อยดิ
งานไหน
อ่ เคล็ดลับนะคะ เอาเลือดอ่ะ ที่มันเป็นเกาเหลาอ่ะ มาแช่ไว้ด้วย น้ำในที่เราปรุงอ่ะมันจะได้เข้าไป คอ เอาคอ แช่ไว้ เอาอีกว่าที่รักอิ่มเหรอ
ไม่เอาเลยลูก
ซื้อไปฝากเด็กๆบ้าง
อืม
ผมไม่เชื่อมันเจอตาผมจะไม่เอาให้มันเป็นปีกไง ไม่ให้มันทำเป็นปีก เจ๊
เอาเส้นเล็กลวดเลยลูก เพราะมันชอบกินเส้นเล็กไง
ปีกแล้วใส่ไอ้นี่ไงตะแกรง
เจ้าน้ำหอมบอกพี่จ๋ากินมาม่าก่อน แหล่งใต้แปลว่าอะไรเหรอ เรื่องอร่อยมากเลยอ่ะ
แต่ทำให้ไม่ทำให้ข้าว บอกเลยทำสาย
ไปทำมากแปะ
ตาบอยเลย
เอาพี่จะทำด้วยเหรอ
ที่
ให้อเมริกาไม่มีแบบนี้กินยาก
ทำ
ทุกวันอะไร
มาทำไก่ผมยังไม่ข้าว ที่สองให้ นี่ทำไก่ผมยังไม่ข้าวที่ต่อย พี่ต้องนี่ฮะ
เรื่อง7 เมตรวิ่งดีกว่าเดิม วิ่งดีกว่าเดิมหน่อย
กระแดง
เพิ่งมาจากนู่นน่ะ
เข้าบ้าน
เผ็ดแต่ร้อยแรงเลยนี่
เราผมเช้า ออกจากบริษัทวัน
น้ำหอมคือลูกสาวเหรอคะ มันกระเด็นโดนแว่นตาหนูใช่ไหม
เข้าอะเราพัน เลย ยาวๆอ่ะเดี๋ยวว่าสุด
อืม แล้วเลือดอย่างเงี้ยเยี่ยม เหงื่อเนี่ย
อื้อหือ เออหยดเลย
ขายยากนะ ฝาเข้าไปท้ายอ่ะฝาเข้าไปท้ายอ่ะ
ใส่เสื้อขนมิงมาเลย
ฝาเข้าไปท้าย
คนมีคนหนาวอ่ะหนาว
ตอนเช้ามันเย็นจริงนะ
หนาวนะ อืม เชดูเชเฮ้ยเชมันกรี๊ดเลยอ่ะ เชอยากกินเหรอ
ซ้าย
เฮียไปกินขนมจีนเก๋ๆที่ไหล
เพื่อนผมโทรหาอยู่
ลงเฟซ
ถูกที่ถูกเวลาเลย
แต่ละคนไม่ไหวกันนะแบบโวยวายกันเป็นแถวดูไหมดู
ของจะเอาไว้
อืม
ไม่งั้นแล้วผมไม่ได้อะไรเลย
ลองให้กันทำไมเนี่ยโต๊ะเนี่ย เด็กเดียวเส้นอะไรกัน
มันเล็กหมดเลยอะ เส้นหมี่เหลืองนี่เนี่ยมันคือเส้นข้าวซอยนะเว้ย
อืม
เอาไปทอด
ใช่ค่ะอยากกินบะหมี่ ในนี้เลือดมีอีกเนี่ย
เจ๊เกียวดิบด้วยนะ
<laughs> กินมาม่าไปดูจับไปเหรอ อ๋อที่โรงพยาบาลมันหนาวค่ะ อืม เปียกรุณหนาวมาก ใครเคยไปมั่งเป็นโรงพยาบาลที่โคตรหนาวเลยเนาะ
อืม
หนาวกันแบบโอ้ยงึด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 
เปิดประตูไปยังจะอยู่เกาหลี
อืม <laughs> เราสามีไปซื้อเกาเหลาไม่ไหวแล้ว <laughs> หัวซวยอยู่ซวยไปอีกว่ะ
โดนอีก หางแน่
ใส่แว่นแล้วหน้าเหมือนพ่อใช่ไหม เออที่เราว่าหนูหน้าเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่มากกว่า
พ่อ
แม่ว่าจะเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่มากกว่าแต่ว่าบางมุมก็เหมือนแม่นะ
เหมือนคนละอย่าง แล้วจมูกเหมือนแม่ จมูกลูกคางเหมือนแม่
ต่อยไม่จ้าพี่ต่อยวันนั้นกินกี่โมง
โอ้เกือบเที่ยงคืนอ่ะ
ซื้อต่อ ซื้อต่อ
พวกนี่พอสักพัก
มากัน
เบียดมาไง
หัวใจอร่อยมาก
พาคนมาแต่มาครบทีมเลยนะยาว
ต่อยอยู่อีกเหรอ กลับบ้านไงอ่ะ
จนกลับ 5 ทุ่มอ่ะ
แล้วกลับบ้านไง
ขับมอเตอร์ไซค์กลับ
หาเรื่องหาย
ว้ายนุ่งเหนื่อยอ่ะ
แล้วพอแล้วเมา
วันนี้ไส้
อยู่วันนึงบอกเมานอน แล้วใส่ไปอารวาสที่บ้านต่อ ตอนนั้นน่ะ นอนอะไรพี่ผ้าที่ขายเลย
เวลาเขาเมาเขาเป็นอย่างเงี้ย
หนูควรนอนใช่ไหมพี่จ๋าหนูมานอนเลยตอนนี้ลูก
รู้ไว้ไปหา
เอาน้ำแข็งให้หนูหน่อย
เที่ยงคืนเหรอ
ให้นมลูกอยู่กินกูต้าอีฟไม่ได้นะคะ
จบด้วยนะ ร้านเสร็จแล้วกดสามเพิ่ม
ตอนนี้มันลงมาเลย
เชื่อไหมว่าเมื่อวานอ่ะแม่
มีสองลัง
ตอนจ๋าไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ผมไปซื้อเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เรานั่งกินอยู่เลย
กินสองชามนะ
หกแล้ว ผมไปซื้อให้เขาว่าหกแล้ว
แต่แบบ กลับบ้านมาปั๊บหนึ่งอะสักชั่วโมงกว่ามั้ง
รอบแรก ซื้อมาสี่
หิวอีก
รอบหลังให้ไปซื้ออีกสอง
แคบหมูเมื่อวานที่ซื้อมากับน้ำพริกหนุ่มอะหมดเกลี้ยงเลย
แย่ลงมา
เขาบอกว่าซื้อรอบละบาทรอบละบาท
สตรอเบอรี่หมดกล่องเลย ถั่วเธอเกือบหมดถุง
ไม่เดี๋ยวนี้จะกลายเป็นว่าจ๋ากินอาหารกลางคืนแล้วอะกลางวันกินไม่เท่าไหร่
ดีใจที่ติดดาวพี่จ๋า
นี่แค่บาทเดียว
หนูชอบความกตัญญูของพี่โอ้ยขอบคุณค่ะ
กดติ่งไปเลย
ตกสิงไง หลังๆใส่ถึงหมดเลย ขายกัน3 บาท
หนูกินเลือดตัวเองกินได้ไหมฮะ
อะไรเขากินไหม
เดี๋ยวแม่กินก่อนเดี๋ยวหันกล้องแม่หาแม่ให้ คือแบบโมโหนางเว้ย ป่วยแล้วไม่ชอบบอกนะว่า แล้วเราก็รู้สึกผิดอะ
หางานเห็นจบแม่งยกขวดคนละขวดเลยอ่ะ มันมีมาคนละหลังสองขวดสามขวดอะมาชุดหลังอะ แบงค์นี่ไม่มีมา รอบหลังสุดอะแบงค์ซื้อมา500
<laughs> นอนกินแบบจ่ายฮะ
นะ
เผ็ดสะใจของแฟนสีเผ็ดกว่าใจนะใช่ไหมที่รัก
ขวดหนึ่งสุดก็5 ขวด5 ขวดก็300แล้วอะ
กินน้ำเยอะๆนะแม่
ก็ได้ประมาณ
กินแล้ว
กินน้ำอะน้ำ
7-8 ขวด
เยอะๆ แม่อดข้าวอดน้ำมาทั้งคืนไงร่างกายมันขาดน้ำ
มันลังนึงแล้วเท่าไหร่
ใช่แม่ต้อยป่วย ดื้อ ไม่ยอมบอก แบบ เหงื่อไหลอาบหน้า นี่ซามซาน ไม่นับพุ่งไปกว่าหนูวะ นี่เหมือนให้ตัวเลยเนาะ กระเป๋าเป็ด เอาที่ช่วยหนูเพิ่มหน่อยได้ไหมคะหนูเปียกไปหมดแล้วนะ ไส้อร่อย แม่ต้อยกินข้าวแล้วค่ะเนี่ยน่ากินเพิ่งเสร็จ
เอาให้หมดลูกไปเนี่ย
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็ด เออ นี่ใส่เคยทำกินเตี๋ยว อันนี้คอ ดูความเปื่อยของคอเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดวัดสังข์ ตรงซอยตอกมินมณี1เลย อยู่ตรงตึกเขียวๆอะตรงข้ามตึกเขียวๆอะอร่อยมาก ร้านนี้กินตั้งแต่เด็กๆแล้วจริงๆ แป้งพื้นอะไร ใช้กันแดดอีฟไง เนี่ยกันแดดอีฟอะข้อดีของมันคือไม่เหนียวไม่มันไม่เยิ้มไม่เป็นคราบเห็นปะยังว่าเตี๋ยวอะหน้าเยิ้มขนาดเนี้ย แบบเหงื่อเยิ้มขนาดเนี้ยแม่ดูดิ กันแดดโคตรดีเลยเนาะ
ไม่มี
กินก๋วยเตี๋ยวหน้ามา
ไม่มีรอย
เหงื่อแบบพรากขนาดเนี้ยเอาจริงๆจ๋ารีวิวให้เห็นอย่างนี้หลายครั้งแล้วนะคะ
ไม่มีรอยอะ
กินนะเหงื่อแบบแตกไงก็ตามหน้าก็ไม่มีรอยเยิ้มนะคะ
เรียกมาจอดขวาเขาเรียกมาจอดแม่งขึ้นรถปุ๊บแม่ง ไม่ดูผมแตก สตาร์ทปุ๊บแม่งเข้าเกียร์เอาไปเลย
ไม่เชื่อถามเลยทุกครั้งที่จ๋ารีวิวแต่งหน้าจ๋าใช้กันแดดอีฟทุกตัว
ล้มลำ
ทุกครั้ง
ไกลครับ
เพิ่งมาหมดแล้วมาช้าไปนะ เหงื่อที่คอเห็นไหม ใครสนใจ add ไลน์มาค่ะ @jhaky 350 บาทใช้ได้หลายเดือนเลย
เดี๋ยวต้องรีบแล้วนะ เดี๋ยวไปหาพ่อแป๊บเดียว
ใครก็ได้ช่วยพิมพ์ไลน์ให้จ๋าหน่อย
พ่อไปด้วย
ไม่แวะไปหาแก เอาของไปให้แก
จ่ายตังค์เลยก็ได้พี่
เนี่ยเก็บตังค์ครับเขาไม่เอาตังค์ลงมา
อันนี้ของหนูไปก็ได้ เมื่อวานหนูก็ยังไม่ได้ตังค์คืนที่รักเลย
ของแม่ต้องเอามานะ